ตอนนี้22อ๋อ
ตอนนี้ CD 22เหรอ
22
What
<laughs>
22ผมก็ทำเพลงฮิปฮอปเออเออใช่ใช่โอ้
ใช่
yeah ถ้าตามคำแนะนำอาจารย์เขาบอกว่า 20 ถึง 26 อะไรก็ได้ทำแบบใช่ใช่ให้สนุกให้อิ่มดูคลิปนี้เหรอ
ได้อยู่อะไรก็ได้อะไรก็ได้ ดูผมดูหมดทุกคลิปอะพี่
ว้าว
เวลาขับรถกลับบ้านอยุธยาผมก็จะเปิด audio book นั่ง
Audio book
ใช่คือมันมีช่วงหนึ่งที่ผมบ้าฟังมาก
อ๋อ
แล้วผมก็จะเอามาเปิดให้แฟนฟังบ่อยมากผมว่ามันช่วยมากเลยนะ
อ๋อ ใช่
ช่วยผมหลายครั้งในชีวิตที่แบบเหนื่อยๆท้อๆอะไรเงี้ย
อ่า
หรือว่าแบบรู้สึกแบบอารมณ์ไม่ดีอะไรเงี้ย ก็จะเปิดฟังเลย
อ่าฮะ เมื่อกี้ฌอนตกใจว่าอายุ 22เพราะว่าวุฒิภาวะของ CD มันสูงจนฌอนนึกว่าเราอายุเท่าๆกัน
<laughs> จริงเหรอพี่
เนี่ยครั้งแรกที่ได้ฟังคลิปฌอนอะคลิปอะไรอะ
ครับ โห ผมจำไม่ได้เลยว่าคลิปแรกคลิปอะไรอะ
อ่า
ถ้าเกิดว่าจะถามว่าชอบคลิปไหนมากที่สุด นี่คลิปนี้ก็ชอบที่ผมเคยเล่าให้พี่ฟังอะที่พี่เคยเล่าให้ฟังว่าจะมีพระมหากษัตริย์ที่จะพูดสี่คำ
อ่า ใช่ใช่ใช่เออเดี๋ยวมันก็ผ่านไป
แล้วก็ทำให้คนที่มีความทุกข์รู้สึกกลางๆ คนที่มีความสุขรู้สึกกลางๆคือคำว่า this too shall pass แล้วผมก็ฟังคำนั้นปุ๊บกับอีกไม่กี่วันผมก็ไปสักอยู่ตรงนิ้วผม
อ่า Oh shit
ที่ผม เคยเล่าให้พี่ฟังตอนนั้นที่ทองหล่อ
อ่าใช่โอ้
Yes sir คือมันได้มากพี่จริง
ว้าว
สิ่งที่พี่ทำให้พลังงานกับวัยรุ่นเยอะมาก ใครได้ดูเหมือนผมผมได้รับพลังงานจากพี่เยอะมาก อันเนี้ยก็เป็นแบบอันที่ผมจะมองก่อนที่ผมจะออกไปโชว์ ก็จะมองปุ๊บ แล้วก็จะแบบเห็นคนดูข้างหลังอะไรเงี้ยแล้วก็จะแบบ this too shall pass แม่งจะไม่ได้มาอีกแล้ววินาทีนี้มันจะมีแค่ครั้งเดียวอะไรเงี้ย
ว้าว
ลุย let's go แล้วก็ออกไป
ว้าวตั้งใจที่นิ้วเพื่อที่จะทำอันนี้หรือเปล่า
<laughs> ใช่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  ตั้งใจ ตั้งใจแบบเวลาแบบจับไมค์หรือว่าเวลาอะไรเงี้ยก็จะเห็น
อ๋อ ว้า
เราจะเช็ดน้ำตา
ว
ก็จะเห็นแบบไอ้อะไรประมาณนี้คิด
อ่าโอ้นี่มีสักที่อื่นไหม
ไม่มีเลยพี่แต่ก็กำลังคิดอยู่ว่าอยากจะเพิ่มอยู่แต่ก็ยังไม่รู้ว่าจะแบบคำว่าอะไรดีอย่างที่บอกว่าแบบแต่ละครั้งมันต้องแบบอยู่กับเราไปตลอดใช่ไหม
อ๋อนี่เป็นสัก อ่า อ่า ใช่ใช่
พี่ฌอนมีสักไหม